พระธรรมนูญศาลยุติธรรม แก้ไขเพิ่มเติมถึงฉบับที่ หก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เหมาะสำหรับนักศึกษาชั้นปริญญาตรี เนติบัณฑิตสอบอัยการผู้ช่วยผู้ช่วยผู้พิพากษาและผู้สนใจ และเพื่อไม่ให้พลาดโอกาสดีๆโปรดกดติดตามด้วยนะคะ พระธรรมนูญศาลยุติธรรม หมวดหนึ่งบททั่วไปมาตราหนึ่งถึงมาตราสิบสี่ มาตราหนึ่งศาลยุติธรรมตามพระธรรมนูญนี้มีสามชั้น คือศาลชั้นต้นศาลชั้นอุทธรณ์และศาลฎีกาเว้นแต่จะมีกฎหมายบัญญัติไว้เป็นอย่างอื่น มาตราสองศาลชั้นต้นได้แก่ศาลแพ่งศาลแพ่งกรุงเทพใต้ศาลแพ่งตลิ่งชันศาลแพ่งธนบุรีศาลแพ่งพระโขนงศาลแพ่งมีนบุรีศาลอาญาศาลอาญากรุงเทพใต้ศาลอาญาตลิ่งชันศาลอาญาธนบุรีศาลอาญาพระโขนงศาลอาญามีนบุรีศาลจังหวัดศาลแขวงและศาลยุติธรรมอื่นที่พระราชบัญญัติจัดตั้งศาลนั้นกำหนดให้เป็นศาลชั้นต้น มาตราสามศาลชั้นอุทธรณ์ได้แก่ศาลอุทธรณ์ศาลอุทธรณ์ภาคและศาลยุติธรรมอื่นที่พระราชบัญญัติจัดตั้งศาลนั้นกำหนดให้เป็นศาลชั้นอุทธรณ์ มาตราสี่วรรคหนึ่งศาลฎีกาศาลชั้นอุทธรณ์และศาลชั้นต้นอาจแบ่งส่วนราชการเป็นแผนกหรือหน่วยงานที่เรียกชื่ออย่างอื่นและจะให้มีอำนาจในคดีประเภทใดหรือคดีในท้องที่ใดซึ่งอยู่ในเขตอำนาจของแต่ละศาลนั้นแยกต่างหากโดยเฉพาะก็ได้โดยให้ออกเป็นประกาศคณะกรรมการบริหารศาลยุติธรรม มาตราสี่วรรคสองศาลชั้นต้นอาจเปิดทำการสาขาในท้องที่อื่นใดและจะให้มีอำนาจในคดีประเภทใดหรือคดีในท้องที่ใดซึ่งอยู่ในเขตอำนาจของศาลนั้นแยกต่างหากโดยเฉพาะก็ได้โดยให้ออกเป็นประกาศคณะกรรมการบริหารศาลยุติธรรม มาตราสี่วรรคสามการกำหนดและการเปลี่ยนแปลงสถานที่ตั้งของศาลให้ออกเป็นประกาศคณะกรรมการบริหารศาลยุติธรรม มาตราสี่วรรคท้ายประกาศคณะกรรมการบริหารศาลยุติธรรมที่ออกตามความในมาตรานี้เมื่อประกาศในราชกิจจานุเบกษาแล้วให้ใช้บังคับได้ มาตราห้าให้ประธานศาลฎีกามีหน้าที่วางระเบียบราชการฝ่ายตุลาการของศาลยุติธรรมเพื่อให้กิจการของศาลยุติธรรมดำเนินไปโดยเรียบร้อยและเป็นระเบียบเดียวกันและให้ประธานศาลฎีกามีอำนาจให้คำแนะนำแก่ผู้พิพากษาในการปฏิบัติตามระเบียบวิธีการต่างๆที่กำหนดขึ้นโดยกฎหมายหรือโดยประการอื่นให้เป็นไปโดยถูกต้องมาตราหกให้เลขาธิการสำนักงานศาลยุติธรรมโดยความเห็นชอบของคณะกรรมการบริหารศาลยุติธรรมมีอำนาจเสนอความเห็นเกี่ยวกับการจัดตั้งการยุบเลิกหรือการเปลี่ยนแปลงเขตอำนาจศาลของศาลยุติธรรมต่อคณะรัฐมนตรีเพื่อพิจารณาดำเนินการทั้งนี้โดยคำนึงถึงจำนวนสภาพสถานที่ตั้งและเขตอำนาจศาลตามที่จำเป็นเพื่อให้การอำนวยความยุติธรรมแก่ประชาชนเป็นไปโดยเรียบร้อยตลอดราชอาณาจักรมาตราเจ็ดให้คณะกรรมการบริหารศาลยุติธรรมกำหนดจำนวนผู้พิพากษาในศาลยุติธรรมให้เหมาะสมตามความจำเป็นแห่งราชการ มาตรา แปด วรรคหนึ่งให้มีประธานศาลฎีกาประจำศาลฎีกาหนึ่งคน ประธานศาลอุทธรณ์ประจำศาลอุทธรณ์หนึ่งคน ประธานศาลอุทธรณ์ภาคประจำศาลอุทธรณ์ภาค ศาลละหนึ่งคนและให้มีอธิบดีผู้พิพากษาศาลชั้นต้นประจำศาลแพ่งศาลแพ่งกรุงเทพใต้ศาลแพ่งตลิ่งชันศาลแพ่งธนบุรีศาลแพ่งพระโขนงศาลแพ่งมีนบุรีศาลอาญาศาลอาญากรุงเทพใต้ศาลอาญาตลิ่งชันศาลอาญาธนบุรีศาลอาญาพระโขนงศาลอาญามีนบุรีและศาลยุติธรรมอื่นที่พระราชบัญญัติจัดตั้งศาลนั้นกำหนดให้เป็นศาลชั้นต้นศาลละหนึ่งคนกับให้มีรองประธานศาลฎีกาประจำศาลฎีการองประธานศาลอุทธรณ์ประจำศาลอุทธรณ์รองประธานศาลอุทธรณ์ภาคประจำศาลอุทธรณ์ภาคและรองอธิบดีผู้พิพากษาศาลชั้นต้นประจำศาลแพ่งศาลแพ่งกรุงเทพใต้ศาลแพ่งตลิ่งชันศาลแพ่งธนบุรีศาลแพ่งพระโขนงศาลแพ่งมีนบุรีศาลอาญาศาลอาญากรุงเทพใต้ศาลอาญาตลิ่งชันศาลอาญาธนบุรีศาลอาญาพระโขนงศาลอาญามีนบุรีและศาลยุติธรรมอื่นที่พระราชบัญญัติจัดตั้งศาลนั้นกำหนดให้เป็นศาลชั้นต้นศาลละหนึ่งคนและในกรณีที่มีความจำเป็นเพื่อประโยชน์ในทางราชการคณะกรรมการบริหารศาลยุติธรรมโดยความเห็นชอบของประธานศาลฎีกาจะกำหนดให้มีรองประธานศาลฎีกามากกว่าหนึ่งคนแต่ไม่เกินหกคนรองประธานศาลอุทธรณ์รองประธานศาลอุทธรณ์ภาคหรือรองอธิบดีผู้พิพากษาศาลชั้นต้นมากกว่าหนึ่งคนแต่ไม่เกินสามคนก็ได้ มาตรา แปด วรรคสองเมื่อตำแหน่งประธานศาลฎีกาประธานศาลอุทธรณ์ประธานศาลอุทธรณ์ภาคหรืออธิบดีผู้พิพากษาศาลชั้นต้นว่างลงหรือเมื่อผู้ดำรงตำแหน่งดังกล่าวไม่อาจปฏิบัติราชการได้ให้รองประธานศาลฎีการองประธานศาลอุทธรณ์รองประธานศาลอุทธรณ์ภาคหรือรองอธิบดีผู้พิพากษาศาลชั้นต้นแล้วแต่กรณีเป็นผู้ทำการแทนถ้ามีรองประธานศาลฎีการองประธานศาลอุทธรณ์รองประธานศาลอุทธรณ์ภาคหรือรองอธิบดีผู้พิพากษาศาลชั้นต้นหลายคนให้รองประธานศาลฎีการองประธานศาลอุทธรณ์รองประธานศาลอุทธรณ์ภาคหรือรองอธิบดีผู้พิพากษาศาลชั้นต้นที่มีอาวุโสสูงสุดเป็นผู้ทำการแทนถ้าผู้ที่มีอาวุโสสูงสุดไม่อาจปฏิบัติราชการได้ให้ผู้ที่มีอาวุโสถัดลงมาตามลำดับเป็นผู้ทำการแทน มาตรา แปด วรรคสามในกรณีที่ไม่มีผู้ทำการแทนประธานศาลฎีกาประธานศาลอุทธรณ์ประธานศาลอุทธรณ์ภาคหรืออธิบดีผู้พิพากษาศาลชั้นต้นตามวรรคสองหรือมีแต่ไม่อาจปฏิบัติราชการได้ให้ผู้พิพากษาที่มีอาวุโสสูงสุดในศาลนั้นเป็นผู้ทำการแทนถ้าผู้ที่มีอาวุโสสูงสุดไม่อาจปฏิบัติราชการได้ให้ผู้พิพากษาที่มีอาวุโสถัดลงมาตามลำดับเป็นผู้ทำการแทน มาตรา แปด วรรคสี่ในกรณีที่ไม่มีผู้ทำการแทนตามวรรคสามประธานศาลฎีกาจะสั่งให้ผู้พิพากษาคนหนึ่งเป็นผู้ทำการแทนก็ได้ มาตรา แปด วรรคท้ายพิพากษาอาวุโสหรือผู้พิพากษาประจำศาลจะเป็นผู้ทำการแทนในตำแหน่งตามวรรคหนึ่งไม่ได้ มาตราเก้าวรรคหนึ่งในศาลจังหวัดหรือศาลแขวงให้มีผู้พิพากษาหัวหน้าศาลศาลละหนึ่งคน มาตราเก้าวรรคสองเมื่อตำแหน่งผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดหรือผู้พิพากษาหัวหน้าศาลแขวงว่างลงหรือเมื่อผู้ดำรงตำแหน่งดังกล่าวไม่อาจปฏิบัติราชการได้ให้ผู้พิพากษาที่มีอาวุโสสูงสุดในศาลนั้นเป็นผู้ทำการแทนถ้าผู้ที่มีอาวุโสสูงสุดในศาลนั้นไม่อาจปฏิบัติราชการได้ให้ผู้พิพากษาที่มีอาวุโสถัดลงมาตามลำดับในศาลนั้นเป็นผู้ทำการแทน มาตราเก้าวรรคสามในกรณีที่ไม่มีผู้ทำการแทนตามวรรคสองประธานศาลฎีกาจะสั่งให้ผู้พิพากษาคนหนึ่งเป็นผู้ทำการแทนก็ได้ มาตราเก้าวรรคท้ายผู้พิพากษาอาวุโสหรือผู้พิพากษาประจำศาลจะเป็นผู้ทำการแทนในตำแหน่งตามวรรคหนึ่งไม่ได้ มาตราสิบวรรคหนึ่งในกรณีที่มีการแบ่งส่วนราชการในศาลฎีกาศาลชั้นอุทธรณ์หรือศาลชั้นต้นออกเป็นแผนกหรือหน่วยงานที่เรียกชื่ออย่างอื่นให้มีผู้พิพากษาหัวหน้าแผนกหรือผู้พิพากษาหัวหน้าหน่วยงานที่เรียกชื่ออย่างอื่นแผนกหรือหน่วยงานละหนึ่งคน มาตราสิบวรรคสองเมื่อตำแหน่งผู้พิพากษาหัวหน้าแผนกหรือผู้พิพากษาหัวหน้าหน่วยงานที่เรียกชื่ออย่างอื่นตามวรรคหนึ่งว่างลงหรือเมื่อผู้ดำรงตำแหน่งดังกล่าวไม่อาจปฏิบัติราชการได้ให้ผู้พิพากษาที่มีอาวุโสสูงสุดในแผนกหรือในหน่วยงานที่เรียกชื่ออย่างอื่นนั้นเป็นผู้ทำการแทนถ้าผู้ที่มีอาวุโสสูงสุดในแผนกหรือในหน่วยงานที่เรียกชื่ออย่างอื่นนั้นไม่อาจปฏิบัติราชการได้ให้ผู้พิพากษาที่มีอาวุโสถัดลงมาตามลำดับในแผนกหรือในหน่วยงานที่เรียกชื่ออย่างอื่นนั้นเป็นผู้ทำการแทน มาตราสิบวรรคสามในกรณีที่ไม่มีผู้ทำการแทนตามวรรคสองประธานศาลฎีกาจะสั่งให้ผู้พิพากษาคนหนึ่งเป็นผู้ทำการแทนก็ได้ มาตราสิบวรรคท้ายผู้พิพากษาอาวุโสหรือผู้พิพากษาประจำศาลจะทำการแทนในตำแหน่งตามวรรคหนึ่งไม่ได้มาตราสิบเอ็ดวรรคหนึ่งประธานศาลฎีกาประธานศาลอุทธรณ์ประธานศาลอุทธรณ์ภาคอธิบดีผู้พิพากษาศาลชั้นต้นและผู้พิพากษาหัวหน้าศาลต้องรับผิดชอบในราชการของศาลให้เป็นไปโดยเรียบร้อยและให้มีอำนาจหน้าที่ดังต่อไปนี้ด้วย มาตราสิบเอ็ดอนุมาตราหนึ่งนั่งพิจารณาและพิพากษาคดีใดๆของศาลนั้นหรือเมื่อได้ตรวจสำนวนคดีใดแล้วมีอำนาจทำความเห็นแย้งได้ มาตราสิบเอ็ดอนุมาตราสองสั่งคำร้องคำขอต่างๆที่ยื่นต่อตนตามบทบัญญัติแห่งกฎหมายว่าด้วยวิธีพิจารณาความ มาตราสิบเอ็ดอนุมาตราสามระมัดระวังการใช้ระเบียบวิธีการต่างๆที่กำหนดขึ้นโดยกฎหมายหรือโดยประการอื่นให้เป็นไปโดยถูกต้องเพื่อให้การพิจารณาพิพากษาคดีเสร็จเด็ดขาดไปโดยเร็ว มาตราสิบเอ็ดอนุมาตราสี่ให้คำแนะนำแก่ผู้พิพากษาในศาลนั้นในข้อขัดข้องเนื่องในการปฏิบัติหน้าที่ของผู้พิพากษา มาตรา สิบเอ็ด อนุมาตรา ห้า ร่วมมือกับเจ้าพนักงานฝ่ายปกครองในบรรดากิจการอันเกี่ยวกับการจัดวางระเบียบและการดำเนินการงานส่วนธุรการของศาล มาตรา สิบเอ็ด อนุมาตรา หก ทำรายงานการคดีและกิจการของศาลส่งตามระเบียบ มาตรา สิบเอ็ด อนุมาตรา เจ็ด มีอำนาจหน้าที่อื่นตามที่กฎหมายกำหนด มาตรา สิบเอ็ด วรรคท้ายให้รองประธานศาลฎีการองประธานศาลอุทธรณ์รองประธานศาลอุทธรณ์ภาคหรือรองอธิบดีผู้พิพากษาศาลชั้นต้นมีอำนาจตามอนุมาตราสองด้วยและให้มีหน้าที่ช่วยประธานศาลฎีกาประธานศาลอุทธรณ์ประธานศาลอุทธรณ์ภาคหรืออธิบดีผู้พิพากษาศาลชั้นต้นแล้วแต่กรณีตามที่ประธานศาลฎีกาประธานศาลอุทธรณ์ประธานศาลอุทธรณ์ภาคหรืออธิบดีผู้พิพากษาศาลชั้นต้นมอบหมาย มาตรา สิบสอง ผู้พิพากษาหัวหน้าแผนกหรือผู้พิพากษาหัวหน้าหน่วยงานที่เรียกชื่ออย่างอื่นตามมาตรา สิบ วรรคหนึ่งต้องรับผิดชอบงานของแผนกหรือหน่วยงานที่เรียกชื่ออย่างอื่นให้เป็นไปโดยเรียบร้อยตามที่กำหนดไว้ในประกาศคณะกรรมการบริหารศาลยุติธรรมที่ได้จัดตั้งแผนกหรือหน่วยงานที่เรียกชื่ออย่างอื่นนั้นและต้องปฏิบัติตามคำสั่งของประธานศาลฎีกาประธานศาลอุทธรณ์ประธานศาลอุทธรณ์ภาคอธิบดีผู้พิพากษาศาลชั้นต้นหรือผู้พิพากษาหัวหน้าศาลนั้น มาตรา สิบสาม วรรคหนึ่งให้มีอธิบดีผู้พิพากษาภาคภาคละหนึ่งคนจำนวนเก้าภาคมีสถานที่ตั้งและเขตอำนาจตามที่คณะกรรมการบริหารศาลยุติธรรมกำหนดโดยประกาศในราชกิจจานุเบกษากับให้มีรองอธิบดีผู้พิพากษาภาคภาคละสามคนในกรณีที่มีความจำเป็นเพื่อประโยชน์ในทางราชการคณะกรรมการบริหารศาลยุติธรรมโดยความเห็นชอบของประธานศาลฎีกาจะกำหนดให้มีรองอธิบดีผู้พิพากษาภาคมากกว่าสามคนแต่ไม่เกินหกคนก็ได้ มาตรา สิบสาม วรรคสอง เมื่อตำแหน่งอธิบดีผู้พิพากษาภาคว่างลงหรือเมื่อผู้ดำรงตำแหน่งดังกล่าวไม่อาจปฏิบัติราชการได้ให้รองอธิบดีผู้พิพากษาภาคที่มีอาวุโสสูงสุดเป็นผู้ทำการแทนถ้าผู้ที่มีอาวุโสสูงสุดไม่อาจปฏิบัติราชการได้ให้ผู้ที่มีอาวุโสถัดลงมาตามลำดับเป็นผู้ทำการแทน มาตรา สิบสาม วรรคสาม ในกรณีที่ไม่มีผู้ทำการแทนตามวรรคสองประธานศาลฎีกาจะสั่งให้ผู้พิพากษาคนหนึ่งเป็นผู้ทำการแทนก็ได้ มาตรา สิบสาม วรรคท้ายผู้พิพากษาอาวุโสหรือผู้พิพากษาประจำศาลจะเป็นผู้ทำการแทนในตำแหน่งตามวรรคหนึ่งไม่ได้ มาตรา สิบสี่ วรรคหนึ่งให้อธิบดีผู้พิพากษาภาคเป็นผู้พิพากษาในศาลที่อยู่ในเขตอำนาจด้วยผู้หนึ่งโดยให้มีอำนาจและหน้าที่ตามที่กำหนดไว้ในมาตรา สิบเอ็ด วรรคหนึ่งและให้มีอำนาจหน้าที่ดังต่อไปนี้ด้วย มาตรา สิบสี่ อนุมาตราหนึ่งสั่งให้หัวหน้าสำนักงานประจำศาลยุติธรรมรายงานเกี่ยวด้วยคดีหรือรายงานกิจการอื่นของศาลที่อยู่ในเขตอำนาจของตน มาตรา สิบสี่ อนุมาตราสองในกรณีจำเป็นจะสั่งให้ผู้พิพากษาคนใดคนหนึ่งในศาลที่อยู่ในเขตอำนาจของตนไปช่วยทำงานชั่วคราวมีกำหนดไม่เกินสามเดือนในอีกศาลหนึ่งโดยความยินยอมของผู้พิพากษานั้นก็ได้แล้วรายงานไปยังประธานศาลฎีกาทันที มาตรา สิบสี่ วรรคท้ายให้รองอธิบดีผู้พิพากษาภาคเป็นผู้พิพากษาในศาลที่อยู่ในเขตอำนาจด้วยโดยให้มีอำนาจตามที่กำหนดไว้ในมาตรา สิบเอ็ด วรรคหนึ่ง อนุมาตรา สอง และให้มีหน้าที่ช่วยอธิบดีผู้พิพากษาภาคตามที่อธิบดีผู้พิพากษาภาคมอบหมาย หมวด สอง เขตอำนาจศาลตั้งแต่มาตรา สิบห้า ถึงมาตรา สามสิบ มาตรา สิบห้า ห้ามมิให้ศาลยุติธรรมศาลใดศาลหนึ่งรับคดีซึ่งศาลยุติธรรมอื่นได้สั่งรับประทับฟ้องโดยชอบแล้วไว้พิจารณาพิพากษาเว้นแต่คดีนั้นจะได้โอนมาตามบทบัญญัติแห่งกฎหมายว่าด้วยวิธีพิจารณาความหรือตามพระธรรมนูญศาลยุติธรรม มาตรา สิบหก วรรคหนึ่งศาลชั้นต้นมีเขตตามที่พระราชบัญญัติจัดตั้งศาลนั้นกำหนดไว้ในกรณีที่มีความจำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงเขตอำนาจศาลเพื่อประโยชน์ในการอำนวยความยุติธรรมแก่ประชาชนให้ตราเป็นพระราชกฤษฎีกา มาตรา สิบหก วรรคสองศาลแพ่งและศาลอาญามีเขตตลอดท้องที่กรุงเทพมหานครนอกจากท้องที่ที่อยู่ในเขตของศาลแพ่งกรุงเทพใต้ศาลแพ่งตลิ่งชันศาลแพ่งธนบุรีศาลแพ่งพระโขนงศาลแพ่งมีนบุรีศาลอาญากรุงเทพใต้ศาลอาญาตลิ่งชันศาลอาญาธนบุรีศาลอาญาพระโขนงศาลอาญามีนบุรีและศาลยุติธรรมอื่นตามที่พระราชบัญญัติจัดตั้งศาลนั้นกำหนดไว้ มาตรา สิบหก วรรคท้ายในกรณีที่มีการยื่นฟ้องคดีต่อศาลแพ่งหรือศาลอาญาและคดีนั้นเกิดขึ้นนอกเขตของศาลแพ่งหรือศาลอาญาศาลแพ่งหรือศาลอาญาแล้วแต่กรณีอาจใช้ดุลพินิจยอมรับไว้พิจารณาพิพากษาหรือมีคำสั่งโอนคดีไปยังศาลยุติธรรมอื่นที่มีเขตอำนาจ มาตรา สิบเจ็ด ศาลแขวงมีอำนาจพิจารณาพิพากษาคดีและมีอำนาจทำการไต่สวนหรือมีคำสั่งใดๆซึ่งผู้พิพากษาคนเดียวมีอำนาจตามที่กำหนดไว้ในมาตรา ยี่สิบสี่ และมาตรา ยี่สิบห้า วรรคหนึ่ง มาตรา สิบแปด ภายใต้บังคับมาตรา สิบเก้าทับหนึ่ง ศาลจังหวัดมีอำนาจพิจารณาพิพากษาคดีแพ่งและคดีอาญาทั้งปวงที่มิได้อยู่ในอำนาจของศาลยุติธรรมอื่น มาตรา สิบเก้า วรรคหนึ่งศาลแพ่งศาลแพ่งกรุงเทพใต้ศาลแพ่งตลิ่งชันศาลแพ่งธนบุรีศาลแพ่งพระโขนงและศาลแพ่งมีนบุรีมีอำนาจพิจารณาพิพากษาคดีแพ่งทั้งปวงและคดีอื่นใดที่มิได้อยู่ในอำนาจของศาลยุติธรรมอื่น มาตรา สิบเก้า วรรคท้ายศาลอาญาศาลอาญากรุงเทพใต้ศาลอาญาตลิ่งชันศาลอาญาธนบุรีศาลอาญาพระโขนงและศาลอาญามีนบุรีมีอำนาจพิจารณาพิพากษาคดีอาญาทั้งปวงที่มิได้อยู่ในอำนาจของศาลยุติธรรมอื่นรวมทั้งคดีอื่นใดที่มีกฎหมายบัญญัติให้อยู่ในอำนาจของศาลที่มีอำนาจพิจารณาพิพากษาคดีอาญาแล้วแต่กรณีมาตรา ยี่สิบ ศาลยุติธรรมอื่นมีอำนาจพิจารณาพิพากษาคดีตามที่พระราชบัญญัติจัดตั้งศาลนั้นหรือกฎหมายอื่นกำหนดไว้ มาตรา ยี่สิบเอ็ด วรรคหนึ่งศาลอุทธรณ์มีเขตตลอดท้องที่ที่มิได้อยู่ในเขตศาลอุทธรณ์ภาค มาตรา ยี่สิบเอ็ด วรรคท้ายในกรณีที่มีการยื่นอุทธรณ์คดีต่อศาลอุทธรณ์และคดีนั้นอยู่นอกเขตของศาลอุทธรณ์ศาลอุทธรณ์อาจใช้ดุลพินิจยอมรับไว้พิจารณาพิพากษาหรือมีคำสั่งโอนคดีนั้นไปยังศาลอุทธรณ์ภาคที่มีเขตอำนาจ มาตรา ยี่สิบสอง วรรคหนึ่งศาลอุทธรณ์และศาลอุทธรณ์ภาคมีอำนาจพิจารณาพิพากษาบรรดาคดีที่อุทธรณ์คำพิพากษาหรือคำสั่งของศาลชั้นต้นตามบทบัญญัติแห่งกฎหมายว่าด้วยการอุทธรณ์และว่าด้วยเขตอำนาจศาลและมีอำนาจดังต่อไปนี้ มาตรา ยี่สิบสอง อนุมาตราหนึ่งพิพากษายืนตามแก้ไขกลับหรือยกคำพิพากษาของศาลชั้นต้นที่พิพากษาลงโทษประหารชีวิตหรือจำคุกตลอดชีวิตในเมื่อคดีนั้นได้ส่งขึ้นมายังศาลอุทธรณ์และศาลอุทธรณ์ภาคตามที่บัญญัติไว้ในกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตรา ยี่สิบสอง อนุมาตราสองวินิจฉัยชี้ขาดคำร้องคำขอที่ยื่นต่อศาลอุทธรณ์หรือศาลอุทธรณ์ภาคตามกฎหมาย มาตรา ยี่สิบสอง อนุมาตราสามวินิจฉัยชี้ขาดคดีที่ศาลอุทธรณ์และศาลอุทธรณ์ภาคมีอำนาจวินิจฉัยได้ตามกฎหมายอื่น มาตรา ยี่สิบสาม วรรคหนึ่งศาลฎีกามีอำนาจพิจารณาพิพากษาคดีที่รัฐธรรมนูญหรือกฎหมายบัญญัติให้เสนอต่อศาลฎีกาได้โดยตรงและคดีที่อุทธรณ์หรือฎีกาคำพิพากษาหรือคำสั่งของศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์หรือศาลอุทธรณ์ภาคตามที่กฎหมายบัญญัติเว้นแต่กรณีที่ศาลฎีกาเห็นว่าข้อกฎหมายหรือข้อเท็จจริงที่อุทธรณ์หรือฎีกานั้นจะไม่เป็นสาระอันควรแก่การพิจารณาศาลฎีกามีอำนาจไม่รับคดีไว้พิจารณาพิพากษาได้ทั้งนี้ตามระเบียบที่ที่ประชุมใหญ่ศาลฎีกากำหนดโดยประกาศในราชกิจจานุเบกษา มาตรา ยี่สิบสาม วรรคท้ายคดีที่ศาลฎีกาได้พิจารณาพิพากษาหรือมีคำสั่งแล้วคู่ความไม่มีสิทธิที่จะทูลเกล้าถวายฎีกาคัดค้านคดีนั้นต่อไป หมวดสามองค์คณะผู้พิพากษาตั้งแต่มาตรา ยี่สิบสี่ ถึงมาตรา สามสิบเอ็ด มาตรา ยี่สิบสี่ วรรคหนึ่งให้ผู้พิพากษาคนหนึ่งมีอำนาจดังต่อไปนี้ มาตรา ยี่สิบสี่ อนุมาตราหนึ่งออกหมายเรียกหมายอาญาหรือหมายสั่งให้ส่งคนมาจากหรือไปยังจังหวัดอื่น มาตรา ยี่สิบสี่ อนุมาตราสองออกคำสั่งใดๆซึ่งมิใช่เป็นไปในทางวินิจฉัยชี้ขาดข้อพิพาทแห่งคดี มาตรา ยี่สิบห้า วรรคหนึ่งในศาลชั้นต้นผู้พิพากษาคนเดียวเป็นองค์คณะมีอำนาจเกี่ยวแก่คดีซึ่งอยู่ในอำนาจของศาลนั้นดังต่อไปนี้ มาตรา ยี่สิบห้า อนุมาตราหนึ่งไต่สวนและวินิจฉัยชี้ขาดคำร้องหรือคำขอที่ยื่นต่อศาลในคดีทั้งปวง มาตรา ยี่สิบห้า อนุมาตราสองไต่สวนและมีคำสั่งเกี่ยวกับวิธีการเพื่อความปลอดภัย มาตรา ยี่สิบห้า อนุมาตราสามไต่สวนมูลฟ้องและมีคำสั่งในคดีอาญา มาตรา ยี่สิบห้า อนุมาตราสี่พิจารณาพิพากษาคดีแพ่งซึ่งราคาทรัพย์สินที่พิพาทหรือจำนวนเงินที่ฟ้องไม่เกิน สามแสน บาท ราคาทรัพย์สินที่พิพาทหรือจำนวนเงินดังกล่าวอาจขยายได้โดยการตราเป็นพระราชกฤษฎีกา มาตรา ยี่สิบห้า อนุมาตรา ห้า พิจารณาพิพากษาคดีอาญาซึ่งกฎหมายกำหนดอัตราโทษอย่างสูงไว้ให้จำคุกไม่เกิน สาม ปี หรือปรับไม่เกิน หกหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับแต่จะลงโทษจำคุกเกิน หก เดือน หรือปรับเกิน หนึ่งหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับซึ่งโทษจำคุกหรือปรับอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือทั้งสองอย่างเกินอัตราที่กล่าวแล้วไม่ได้ มาตรา ยี่สิบห้า วรรคท้ายผู้พิพากษาประจำศาลไม่มีอำนาจตามอนุมาตรา สาม อนุมาตรา สี่ หรืออนุมาตรา ห้า มาตรา ยี่สิบหก ภายใต้บังคับมาตรา ยี่สิบห้า ในการพิจารณาพิพากษาคดีของศาลชั้นต้นนอกจากศาลแขวงและศาลยุติธรรมอื่นซึ่งพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลนั้นกำหนดไว้เป็นอย่างอื่นต้องมีผู้พิพากษาอย่างน้อยสองคนและต้องไม่เป็นผู้พิพากษาประจำศาลเกินหนึ่งคนจึงเป็นองค์คณะที่มีอำนาจพิจารณาพิพากษาคดีแพ่งหรือคดีอาญาทั้งปวง มาตรา ยี่สิบเจ็ด วรรคหนึ่งในการพิจารณาพิพากษาคดีของศาลอุทธรณ์ศาลอุทธรณ์ภาคหรือศาลฎีกาต้องมีผู้พิพากษาอย่างน้อยสามคนจึงเป็นองค์คณะที่มีอำนาจพิจารณาพิพากษาคดีได้ มาตรา ยี่สิบเจ็ด วรรคท้ายผู้พิพากษาศาลอุทธรณ์ผู้พิพากษาศาลอุทธรณ์ภาคและผู้พิพากษาศาลฎีกาที่เข้าประชุมใหญ่ในศาลนั้นหรือในแผนกคดีของศาลดังกล่าวเมื่อได้ตรวจสำนวนคดีที่ประชุมใหญ่หรือที่ประชุมแผนกคดีแล้วมีอำนาจพิพากษาหรือทำคำสั่งคดีนั้นได้และเฉพาะในศาลอุทธรณ์หรือศาลอุทธรณ์ภาคมีอำนาจทำความเห็นแย้งได้ด้วย มาตรา ยี่สิบแปด วรรคหนึ่งในระหว่างการพิจารณาคดีใดหากมีเหตุสุดวิสัยหรือมีเหตุจำเป็นอื่นอันมิอาจก้าวล่วงได้ทำให้ผู้พิพากษาซึ่งเป็นองค์คณะในการพิจารณาคดีนั้นไม่อาจจะนั่งพิจารณาคดีต่อไปให้ผู้พิพากษาดังต่อไปนี้นั่งพิจารณาคดีนั้นแทนต่อไปได้ มาตรา ยี่สิบแปด อนุมาตราหนึ่งในศาลฎีกาได้แก่ประธานศาลฎีกาหรือรองประธานศาลฎีกาหรือผู้พิพากษาในศาลฎีกาซึ่งประธานศาลฎีกามอบหมาย มาตรา ยี่สิบแปด อนุมาตราสองในศาลอุทธรณ์หรือศาลอุทธรณ์ภาคได้แก่ประธานศาลอุทธรณ์ประธานศาลอุทธรณ์ภาคหรือรองประธานศาลอุทธรณ์รองประธานศาลอุทธรณ์ภาคหรือผู้พิพากษาในศาลอุทธรณ์หรือศาลอุทธรณ์ภาคซึ่งประธานศาลอุทธรณ์หรือประธานศาลอุทธรณ์ภาคแล้วแต่กรณีมอบหมาย มาตรา ยี่สิบแปด อนุมาตราสามในศาลชั้นต้นได้แก่อธิบดีผู้พิพากษาศาลชั้นต้นอธิบดีผู้พิพากษาภาคผู้พิพากษาหัวหน้าศาลหรือรองอธิบดีผู้พิพากษาศาลชั้นต้นรองอธิบดีผู้พิพากษาภาคหรือผู้พิพากษาในศาลชั้นต้นของศาลนั้นซึ่งอธิบดีผู้พิพากษาศาลชั้นต้นอธิบดีผู้พิพากษาภาคหรือผู้พิพากษาหัวหน้าศาลแล้วแต่กรณีมอบหมาย มาตรา ยี่สิบแปด วรรคท้ายให้ผู้ทำการแทนในตำแหน่งต่างๆตามมาตรา แปด มาตรา เก้า และมาตรา สิบสาม มีอำนาจตามมาตรา ยี่สิบแปด อนุมาตรา หนึ่ง อนุมาตรา สอง และอนุมาตรา สาม ด้วย มาตรา ยี่สิบเก้า วรรคหนึ่งในระหว่างการทำคำพิพากษาคดีใดหากมีเหตุสุดวิสัยหรือเหตุจำเป็นอื่นอันมิอาจก้าวล่วงได้ทำให้ผู้พิพากษาซึ่งเป็นองค์คณะในการพิจารณาคดีนั้นไม่อาจจะทำคำพิพากษาในคดีนั้นต่อไปได้ให้ผู้พิพากษาดังต่อไปนี้มีอำนาจลงลายมือชื่อทำคำพิพากษาและเฉพาะในศาลอุทธรณ์ศาลอุทธรณ์ภาคและศาลชั้นต้นมีอำนาจทำความเห็นแย้งได้ด้วยทั้งนี้หลังจากได้ตรวจสำนวนคดีนั้นแล้ว มาตรา ยี่สิบเก้า อนุมาตราหนึ่งในศาลฎีกาได้แก่ประธานศาลฎีกาหรือรองประธานศาลฎีกา มาตรา ยี่สิบเก้า อนุมาตราสองในศาลอุทธรณ์หรือศาลอุทธรณ์ภาคได้แก่ประธานศาลอุทธรณ์ประธานศาลอุทธรณ์ภาครองประธานศาลอุทธรณ์หรือรองประธานศาลอุทธรณ์ภาคแล้วแต่กรณี มาตรา ยี่สิบเก้า อนุมาตราสามในศาลชั้นต้นได้แก่อธิบดีผู้พิพากษาศาลชั้นต้นอธิบดีผู้พิพากษาภาครองอธิบดีผู้พิพากษาศาลชั้นต้นรองอธิบดีผู้พิพากษาภาคหรือผู้พิพากษาหัวหน้าศาลแล้วแต่กรณี มาตรา ยี่สิบเก้า วรรคท้ายให้ผู้ทำการแทนในตำแหน่งต่างๆตามมาตรา แปด มาตรา เก้า และมาตรา สิบสาม มีอำนาจตามมาตรา ยี่สิบเก้า อนุมาตรา หนึ่ง อนุมาตรา สอง และอนุมาตรา สาม ด้วย มาตรา สามสิบ เหตุจำเป็นอื่นอันมิอาจก้าวล่วงได้ตามมาตรา ยี่สิบแปด และมาตรา ยี่สิบเก้า หมายถึงกรณีที่ผู้พิพากษาซึ่งเป็นองค์คณะนั่งพิจารณาคดีนั้นพ้นจากตำแหน่งที่ดำรงอยู่หรือถูกคัดค้านและถอนตัวไปหรือไม่อาจปฏิบัติราชการจนไม่สามารถนั่งพิจารณาหรือทำคำพิพากษาในคดีนั้นได้ มาตรา สามสิบเอ็ด วรรคหนึ่งเหตุจำเป็นอื่นอันมิอาจก้าวล่วงได้ตามมาตรา ยี่สิบแปด และมาตรา ยี่สิบเก้า นอกจากที่กำหนดไว้ในมาตรา สามสิบ แล้วให้หมายความรวมถึงกรณีดังต่อไปนี้ด้วย มาตรา สามสิบเอ็ด อนุมาตราหนึ่งกรณีที่ผู้พิพากษาคนเดียวไต่สวนมูลฟ้องคดีอาญาแล้วเห็นว่าควรพิพากษายกฟ้องแต่คดีนั้นมีอัตราโทษตามที่กฎหมายกำหนดเกินกว่าอัตราโทษตามมาตรา ยี่สิบห้า อนุมาตรา ห้า มาตรา สามสิบเอ็ด อนุมาตรา สอง กรณีที่ผู้พิพากษาคนเดียวพิจารณาคดีอาญาตามมาตรา ยี่สิบห้า อนุมาตรา ห้า แล้วเห็นว่าควรพิพากษาลงโทษจำคุกเกินกว่า หก เดือนหรือปรับเกิน หนึ่งหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับซึ่งโทษจำคุกหรือปรับนั้นอย่างใดอย่างหนึ่งหรือทั้งสองอย่างเกินอัตราดังกล่าว มาตรา สามสิบเอ็ด อนุมาตรา สาม กรณีที่คำพิพากษาหรือคำสั่งคดีแพ่งเรื่องใดของศาลนั้นจะต้องกระทำโดยองค์คณะซึ่งประกอบด้วยผู้พิพากษาหลายคนและผู้พิพากษาในองค์คณะนั้นมีความเห็นแย้งกันจนหาเสียงข้างมากมิได้ มาตรา สามสิบเอ็ด อนุมาตรา สี่ กรณีที่ผู้พิพากษาคนเดียวพิจารณาคดีแพ่งตามมาตรา ยี่สิบห้า อนุมาตรา สี่ ไปแล้วต่อมาปรากฏว่าราคาทรัพย์สินที่พิพาทหรือจำนวนเงินที่ฟ้องเกินกว่าอำนาจพิจารณาพิพากษาของผู้พิพากษาคนเดียว หมวด สี่ การจ่ายการโอนและการเรียกคืนสำนวนคดีตั้งแต่มาตรา สามสิบสอง ถึงมาตรา สามสิบสาม มาตรา สามสิบสอง วรรคหนึ่งให้ประธานศาลฎีกาประธานศาลอุทธรณ์ประธานศาลอุทธรณ์ภาคอธิบดีผู้พิพากษาศาลชั้นต้นผู้พิพากษาหัวหน้าศาลหรือผู้พิพากษาหัวหน้าแผนกคดีในแต่ละศาลแล้วแต่กรณีรับผิดชอบในการจ่ายสำนวนคดีให้แก่องค์คณะผู้พิพากษาในศาลหรือในแผนกคดีนั้นโดยให้ปฏิบัติตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่กำหนดโดยระเบียบราชการฝ่ายตุลาการของศาลยุติธรรม มาตรา สามสิบสอง วรรคท้ายการออกระเบียบราชการฝ่ายตุลาการของศาลยุติธรรมตามวรรคหนึ่งให้คำนึงถึงความเชี่ยวชาญและความเหมาะสมขององค์คณะผู้พิพากษาที่จะรับผิดชอบสำนวนคดีนั้นรวมทั้งปริมาณคดีที่องค์คณะผู้พิพากษาแต่ละองค์คณะรับผิดชอบ มาตรา สามสิบสาม วรรคหนึ่งการเรียกคืนสำนวนคดีหรือการโอนสำนวนคดีซึ่งอยู่ในความรับผิดชอบขององค์คณะผู้พิพากษาใดประธานศาลฎีกาประธานศาลอุทธรณ์ประธานศาลอุทธรณ์ภาคอธิบดีผู้พิพากษาศาลชั้นต้นหรือผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจะกระทำได้ต่อเมื่อเป็นกรณีที่จะกระทบกระเทือนต่อความยุติธรรมในการพิจารณาหรือพิพากษาอัดคดีของศาลนั้นและรองประธานศาลฎีการองประธานศาลอุทธรณ์รองประธานศาลอุทธรณ์ภาครองอธิบดีผู้พิพากษาศาลชั้นต้นหรือผู้พิพากษาในศาลจังหวัดหรือศาลแขวงที่มีอาวุโสสูงสุดในศาลนั้นแล้วแต่กรณีที่มิได้เป็นองค์คณะในสำนวนคดีดังกล่าวได้เสนอความเห็นให้กระทำได้ มาตรา สามสิบสาม วรรคสองในกรณีที่รองประธานศาลฎีการองประธานศาลอุทธรณ์รองประธานศาลอุทธรณ์ภาครองอธิบดีผู้พิพากษาศาลชั้นต้นหรือผู้พิพากษาในศาลจังหวัดหรือศาลแขวงที่มีอาวุโสสูงสุดในศาลนั้นแล้วแต่กรณีไม่อาจปฏิบัติราชการได้หรือได้เข้าเป็นองค์คณะในสำนวนคดีที่เรียกคืนหรือโอนนั้นให้รองประธานศาลฎีการองประธานศาลอุทธรณ์รองประธานศาลอุทธรณ์ภาครองอธิบดีผู้พิพากษาศาลชั้นต้นหรือผู้พิพากษาที่มีอาวุโสถัดลงมาตามลำดับในศาลนั้นเป็นผู้มีอำนาจในการเสนอความเห็นแทนในกรณีที่รองประธานศาลฎีการองประธานศาลอุทธรณ์รองประธานศาลอุทธรณ์ภาครองอธิบดีผู้พิพากษาศาลชั้นต้นมีหนึ่งคนหรือมีหลายคนแต่ไม่อาจปฏิบัติราชการได้หรือได้เข้าเป็นองค์คณะในสำนวนคดีที่เรียกคืนหรือโอนนั้นทั้งหมดให้ผู้พิพากษาที่มีอาวุโสสูงสุดของศาลนั้นเป็นผู้มีอำนาจในการเสนอความเห็น มาตรา สามสิบสาม วรรคสามผู้พิพากษาอาวุโสหรือผู้พิพากษาประจำศาลไม่มีอำนาจในการเสนอความเห็นตามวรรคหนึ่งหรือวรรคสอง มาตรา สามสิบสาม วรรคท้ายในกรณีที่ผู้พิพากษาเจ้าของสำนวนหรือองค์คณะผู้พิพากษามีคดีค้างการพิจารณาอยู่เป็นจำนวนมากซึ่งจะทำให้การพิจารณาพิพากษาคดีของศาลนั้นล่าช้าและผู้พิพากษาเจ้าของสำนวนหรือองค์คณะผู้พิพากษานั้นขอคืนสำนวนคดีที่ตนรับผิดชอบอยู่ให้ประธานศาลฎีกาประธานศาลอุทธรณ์ประธานศาลอุทธรณ์ภาคอธิบดีผู้พิพากษาศาลชั้นต้นหรือผู้พิพากษาหัวหน้าศาลแล้วแต่กรณีมีอำนาจรับคืนสำนวนคดีดังกล่าวและโอนให้ผู้พิพากษาหรือองค์คณะผู้พิพากษาอื่นในศาลนั้นรับผิดชอบแทนได้
ขอบคุณมากครับที่รับฟัง เพื่อไม่ให้พลาดโอกาสดีๆ โปรดกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ